ก็ขอบคุณ One Bangkok มากค่ะที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นเกียรติมากๆค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ก็หวังว่าในอนาคตจะได้มีงานต่อๆไปกับ
อ่าฮะ อืม
One Bangkok ด้วยฝากเนื้อฝากตัว
เออ เออตื่นเต้นไหมเพราะว่าสเกลงานนี้ใหญ่มาก
ก็คือเมื่อกี้ตื่นเต้นจนไม่กล้าลงรถแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าหนูไม่ได้มาดู
อืม
ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมถือว่ามีความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่ใหญ่มากค่ะใหญ่กว่าแบบที่หนูคิดไว้
แลนด์มาร์ค เออเราไปเดินด้วยอย่างเมื่อกี้เราเดินมา
เมื่อกี้หนูเดินมาแล้วรอบหนึ่งคือหนูรู้สึกว่าหนูเดินนานอยู่เหมือนกัน
เออ ใหญ่คือแบบว่าความเป็นที่รวบรวมความบันเทิงหลากหลาย
ค่ะ
ใจกลางเมืองด้วย
ใจกลางเมืองด้วยพูดถึงที่หมายถึง
OneBangkok ของเรา
ก็ หนูว่ารอบนี้หนูได้เป็นส่วนหนึ่งของ One Bangkok นะคะแล้วก็ เราก็เป็นตัวแทนเด็กไทยคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่เมืองจีนก็หวังว่างานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนจีนนะคะก็ได้เห็นกันแล้วว่างๆก็มาเที่ยวกันได้ด้วยนะ
อืมคิดว่า OneBangkok จะยกระดับ การท่องเที่ยวของไทยยังไงบ้าง
อันนี้แน่นอน 100% อยู่แล้วค่ะเพราะว่าคือจริงๆอ่ะหนูรู้ว่ามันมีหลายตึกแต่ว่าหนูไม่ได้มีโอกาสได้ไปเดิน แต่ได้ข่าวมาว่าก็คือของกินของใช้ใดๆก็คือเยอะแยะไปหมด
เออ เออ
มีทุกแบรนด์นะคะก็ ลองมาเดินเล่นกันดูค่ะเผื่อจะได้อะไรกลับไป
เออเผื่อได้มาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ด้วย
ก็ One Bangkok ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ ฝากเนื้อฝากตัว
เออโอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะไปต่อซันนี่
ค่ะ
ไม่ได้กลับมาเมืองไทยนานยังลูก
ช่วงนี้หนูกลับมาบ่อยค่ะ
อ่าฮะเป็นไง
เพราะว่า ช่วงนี้กำลังเตรียมทำเพลงอยู่ด้วย
คือเพลงที่ทำคือทำกับทำที่บ้านเรา
ที่บ้านเราก็มีค่ะคิดว่าถ้าสมมติว่ามันไปได้ด้วยดีนะคะตามแบบแผนการก็น่าจะแบบปีหน้าก็น่าจะมีโอกาสได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
พบปะกับพี่ๆเพื่อนๆคนไทยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่ะประมาณกลางเดือนนะคะก็อัลบั้ม
ที่
EP ใหม่ของหนูของจีนก็จะปล่อยแล้วยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนฟังด้วย
อ่า กับการทำงานที่นู่นเป็นไงบ้างซันนี่
ทำงานที่นู่นนะคะสนุกค่ะจริงๆหนูเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ร้องเพลงหรือว่าแสดงหรือว่าเล่นอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูจริงๆเป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วก็เลยหนูจะรู้สึกสนุกทุกครั้งในการทำงานรวมทั้งรอบนี้ด้วยค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ใช่
มันยากไหมกับการ จากจุดเริ่มต้นที่ไปทำงานที่นู่นกว่าจะแบบมาถึงในระดับนี้ได้สำหรับซันนี่
คือหนูว่าถ้ามันยากมันยากแค่ที่เดียวที่ว่าเราไปทำงานคนเดียวที่นู่นมากกว่า
อ่า
แต่ว่า ในเรื่องงานอ่ะหนูว่าไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนการทำงานมันก็เหมือนกันหมด
อ่าฮะ
หนูว่ามันไม่ได้ยากอะไรสำหรับหนูเพราะหนูชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ
อ่าฮะในเรื่องของภาษายากไหมภาษาวัฒนธรรมมันอันน่าจะแตกต่างจากบ้านเราอยู่พอสมควร
ใช่ วัฒนธรรมก็แตกต่างอยู่ค่ะแต่ว่าหนูเป็นคนที่ต้องพูดไงอ่ะหนูเป็นคนที่
ปรับตัว
รับอะไรเร็วอยู่แล้วอะ
อ่าปรับตัวได้เร็ว
ใช่ปรับตัวได้เร็วอ่ะใช่ค่ะปรับตัวได้เร็วปรับตัวได้เร็วใช่
อ่าฮะ อุปสรรคหลักๆที่ของการทำงานที่โน่นกันเลยอะ
อุปสรรคหลักๆเหรอคะ อาจจะเป็นที่ว่าครอบครัวไม่ได้อยู่ที่นู่นด้วยมั้งคะ มันอาจจะทำให้ ทุกครั้งในการทำงานเราจะมีความกลัว แต่ว่าถ้าอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอาครอบครัวเราอยู่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเป็นห่วงใครเลย
อ่า รู้สึกว่าบ้านเป็น safe zone อยู่
safe zone ค่ะบ้านเป็น safe zone 100% อยู่แล้ว
จริงๆคิดถึงบ้านไหมอ่ะจริงๆเวลาไปอยู่บ้านห่างไกลๆบ้านมาก
อยู่จีนก็คิดถึงค่ะก็อยากจะแบบแต่ก่อนหน้านี้เพราะว่าเป็นโควิดก็เลยไม่ได้มีโอกาสกลับมาแต่ช่วงนี้ก็คือพอโควิดหายแล้วก็ถ้าหนูมีงานที่นี่หนูก็อยากจะในอนาคตก็อยากจะทำงานที่นี่เยอะๆแล้วก็ ถ้าเมืองจีนมีงานหนูก็จะเนี่ยหนูจะวิ่งหนูจะไปไปกลับๆนี่แหละค่ะไปไปกลับๆ
ก็ยังทำงานเวทระหว่างสองประเทศจะเวทตอนนี้จะเวททำงานที่ไหนมากกว่ากันหลังจากนี้
ตอนนี้เหรอคะหนูคิดว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณกลางๆทั้งสองที่เลยค่ะเพราะว่าแบบโควิดดีขึ้นด้วยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเราอยากจะเปิดตัวเองให้ทุกคนได้รู้จักตัวเรามากกว่านี้ มีคนไทยหลายๆคนยังไม่รู้จักหนูแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแบบซันนี่เกวลินหรือว่า
อ่า
Sunnee หยางคือใคร
อ่า
หนูก็อยากจะแบบใช้โอกาสนี้ในการที่ทำให้ทุกๆคนได้รู้จักหนูมากขึ้นแล้วก็ติดตามผลงานหนูมากขึ้นเพราะว่าจากครั้งนี้ที่หนูกลับมาหนูรู้สึกได้ว่าแบบตอนนี้ทุกคนคิดว่าซันนี่เกวลินเป็นนักว่ายน้ำท่านหนึ่ง
เออ
นะคะก็จะบอกตรงนี้ว่าเคยเป็นค่ะนักว่ายน้ำค่ะแต่ว่า ตอนนี้เป็นนักร้องอยู่ค่ะอย่าเข้าใจกันผิด
แสดงว่าคนยังมีการมาทักถามอยู่เหรอว่าเราเป็นนักว่ายน้ำ
ใช่ค่ะคือรอบนี้หนูกลับมาหนูไม่รู้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ก็คือมีคนทักทายหนูแบบใช่ซันนี่หรือเปล่าคะแล้วหนูก็ดีใจแบบเป็นที่รู้จักก็อ๋อใช่ค่ะ
เออ
ทักถูกเลยแบบใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าพี่เป็นนักว่ายน้ำใช่ไหมแบบเป็นตัวแทนไทยอะไรอย่างนี้หนูก็แบบ นักว่ายน้ำ
เออ
เขาเคยเป็นค่ะเมื่อก่อน แต่คือเหมือนตอนนี้ก็คือยังมีคนอีกมากมายที่ไม่รู้จักแบบซันนี่หยางหรือว่าซันนี่เกวลินคนเนี้ยทำอะไร ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะซันนี่เป็นนักร้องท่านหนึ่ง แต่ว่าเล่นละครก็เล่นได้นะคะว่ายน้ำก็ว่ายได้เหมือนกัน
เออ
คิวว่างมากๆนะคะจะให้ไปเตะเทควันโดหรือว่าจะให้ไปเป็นพิธีกรได้หมดค่ะ
ก็ แต่ซันนี่รู้ไหมเรามีกระแสบ้านในบ้านเราพอสมควรกับ
คือเมื่อก่อนหนูไม่ได้รู้สึกค่ะแต่คือรอบนี้กลับมาหนูรู้สึกได้ว่าเราออกไปเดินข้างนอกเงี้ยค่ะก็มีคนทักเรามากขึ้นถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เขาจะทักว่าพี่ซันนี่นักกีฬาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ดีใจที่แบบ
เออที่เขาจำได้
ใช่ค่ะหนูว่าไม่ว่าจะเป็นตัวตนอะไรก็แล้วแต่ถ้าให้ทุกคนแบบได้รู้จักหนูเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นตัวตนอะไรหนูก็ดีใจแล้วดีใจแล้ว
ซันนี่ถ้าคิวซีรีส์อย่างนี้ล่ะแล้วเราต้องบินไปบินมาอย่างเงี้ยจะมีเวลาเล่น ถ้าซีรีส์ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอะหนูอะอยากเล่นนะคะอยากเล่นแต่จริงๆช่วงนี้ก็มีติดต่อมาบ้าง
เออ
แต่หนูก็รอโอกาสดีๆอยู่เหมือนกันค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะพี่ผู้กำกับทุกท่านพี่ผู้จัดทุกท่านนะคะ
เออ
ฝากสั่นมากตอนนี้นะคะก็ ซันนี่ก็ทำได้ทุกอย่าง
บทยังไงที่เราอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอยากเล่นนะคะ
นางเอกโก๊ะ
หนูอยากเล่นเป็นแบบผู้หญิงสวยรวยๆอ่ะ
คุณหนูคุณหนูได้ไหม
ใช่แล้วแบบ มีพระเอกแบบ5-6 คนเลย
เออ พระเอกไทยดาราไทยคนไหนที่เราแบบว่าอยากเล่นด้วย
คนแรกก็ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นค่ะพี่ต่อธนภพนะคะ
อ่า ทำไม
แล้วเขาจะยอมเล่นกับหนูหรือเปล่า
จะ
เราจะเขินไหมถ้าเราได้เล่นจริง
แล้ว
ก็คิดว่า ก็คงไม่เขินแล้วค่ะเพราะว่า ก็คงเขิน
ๆ
คิดว่ายังไงมันก็น่าจะต้องมีบ้าง
โอ้
แต่ว่าปีที่เราได้มีโอกาสเจอพี่ต่อแล้วก็ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวพี่ต่อเป็นคนน่ารักมากแต่ครั้งแรกที่หนูเจอหนูไม่กล้ามองหน้าเขาเลยหนูกลัวเขามาก
อ่า
แบบแค่เห็นหน้าเขาหนูหน้าก็แดง
ไม่ชวนพี่ต่อมาเล่น MV เราไหมเพลงเราที่
คือจริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากค่ะแต่ก็ต้องดูว่าอนาคตแบบเราจะได้ทำ MV แนวนี้หรือเปล่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำแนวนี้ก็ จะปัดเรียกเลยเหมือนกัน ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ